ต้องพูดถึงต่อเลยนะคะว่าภายหลังจากที่ประเทศไทยนั้นเปิดประชาคมอาเซียนตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นต้นมา
ครับ
เราจะเห็นภาพนะคะของประชาชนที่เดินทางไปทำงานข้ามเขตประเทศที่อยู่ในประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยเยอะมากขึ้นแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าสิ่งที่จะตามมาก็คือเรื่องของความมั่นคง
ครับ
ซึ่งล่าสุดนี้นะคะมีผลการวิจัยของสภาความมั่นคงแห่งชาติที่ไปศึกษาร่วมกับหน่วยงานต่างๆ บอกว่าการเคลื่อนย้ายแรงงานอย่างเสรีนั้นมีผลกระทบต่อความมั่นคงในหลายๆด้าน แต่ว่าจะมีด้านไหนบ้าง แล้วก็จะมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนี้ติดตามในรายงานพิเศษพร้อมกันนะคะ จากคุณ Kanarat Yindeemitr ค่ะ
ในเวทีการสัมมนาเรื่องปัญหาการย้ายถิ่นฐานของประชากรกลุ่มประเทศอาเซียนที่มีผลกระทบด้านความมั่นคงระยะที่สองซึ่งเป็นเวทีที่นำเสนอข้อมูลจากงานวิจัยที่สภาความมั่นคงแห่งชาติรวมกับศูนย์วิจัยการย้ายถิ่นฐานแห่งเอเชียสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศหรือ ที ดี อาร์ ไอ ระบุว่าประเทศไทยมีสถานะเป็นทั้งประเทศต้นทางประเทศทางผ่านและประเทศปลายทางของการเคลื่อนย้ายประชากรในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนทั้งในสภาวะปกติและไม่ปกติเนื่องจากไทยมีช่องทางเข้าออกตามแนวชายแดนหลายด้านทั้งทางบกทางทะเลที่เอื้อต่อการเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายซึ่งเป็นหนึ่งในข้อจำกัดที่ทำให้การแก้ไขปัญหาดังกล่าวในช่วงที่ผ่านมายังไม่ประสบความสำเร็จตรงตามเป้าหมายที่วางไว้ข้อมูลดังกล่าวนี้สภาความมั่นคงแห่งชาติจะนำไปจัดทำแผนยุทธศาสตร์ชาติแก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอย่างเป็นระบบควบคุมสถานการณ์ปัญหาผู้หลบหนีเข้าเมืองทุกกลุ่มเข้าด้วยกันให้อยู่ในระดับที่ไม่ส่งผลกระทบต่อความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยของสังคมโดยรวมรวมทั้งป้องกันไม่ให้ผู้ลักลอบเข้ามาใหม่อันจะเป็นการเพิ่มปัญหาจนยากต่อการควบคุม
สาระสำคัญของที่เราประชุมเนี่ยนะคะเราเราได้รับโจทย์มาว่าให้ดูว่าเรื่องแรงงานต่างด้าวเนี่ยบริหารจัดการยังไงถึงจะมีผลกระทบดีที่สุดกับประเทศไทยโดยเฉพาะในแง่ความมั่นคงใช่ไหมคะปัญหาแรงงานต่างด้าวเนี่ยมันจะคาอยู่ระหว่างความมั่นคงทางเศรษฐกิจกับความมั่นคงของชาตินะคะภาคนายจ้างภาคเอกชนก็จะบอกว่ามันจำเป็นนะเพราะถ้าหากว่าเราไม่มีเขาอะเราจะผลิตไม่ได้มันมันจะ สร้างมูลค่าอะไรไม่ได้เลยแต่ภาคความมั่นคงของชาติก็จะบอกว่าถ้าจะจ้างเขาเนี่ยก็จำเป็นจะต้องระมัดระวังอย่างมากว่าไม่ทำให้มันกลายเป็นผลทางลบ งานวิจัยนี้ก็พยายามจะดูทั้งสองด้านเนี่ยค่ะแล้วก็เอามามาแสดงให้เห็นว่า เมื่อเราต้องคุ้มครองเขาแล้ว <coughs> มันเกิดผลอะไรขึ้นบ้างนะคะถ้ามองในแง่เศรษฐกิจเขาก็ยังเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้ แต่ในความขาดไม่ได้อันนี้เนี่ยแน่นอนเราต้องทำให้ความขาดไม่ได้อันนี้เกิดขึ้นในลักษณะที่ว่าเราสามารถบริหารจัดการได้
และจากสถิติของสำนักตรวจคนเข้าเมืองพบว่าแรงงานกลุ่มสมาชิกอาเซียนที่เดินทางเข้ามาทำงานในประเทศไทยมากที่สุดคือเมียนมา ลาว กัมพูชาและเวียดนามตามลำดับ ส่วนอาชีพที่เข้ามาทำงานมากที่สุดคือกิจการประมงทะเล เกษตรกรรม ปศุสัตว์ ก่อสร้าง ผู้ช่วยงานบ้าน และงานบริการหรือค้าขาย ส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ปริมณฑล และจังหวัดติดแนวชายแดนและล่าสุดนี้สหรัฐอเมริกาได้ประเมินสถานการณ์การค้ามนุษย์ของประเทศไทยและปรับสถานะจาก tier สาม เป็น tier สอง Watch List แสดงให้เห็นว่าแม้จะมีแรงงานต่างชาติจำนวนมากเข้ามาในประเทศไทยนำมาซึ่งปัญหาในการบริหารจัดการแต่รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงทุ่มเททำงานหนักเพื่อแก้ปัญหานี้อย่างจริงจังโดยเฉพาะการจัดระเบียบตามแนวชายแดน
เพราะฉะนั้นการป้องกันตามแนวชายแดนก็ต้องเป็น priority หลัก ถ้าเกิดเรามองในแง่ที่ว่าสิ่งนี้ถ้าเข้ามาแล้วผิดกฎหมายแล้วมีผลกระทบทางด้านเศรษฐกิจด้านสังคม และด้านสุขสุขอนามัยของสุขภาพของประชาชนคนไทยเนี่ยรัฐบาลก็ต้องเข้มงวดในเรื่องการดูแลเรื่องชายแดน นะให้สิ่งที่เขาเล็ดลอดเข้ามาได้น้อยที่สุดนะฮะซึ่งเป็นหน้าที่ต้องสนธิกำลัง ของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อให้มันเกิดประสิทธิผล
ในเวทีสัมมนายังได้มีการเสนอมาตรการแก้ปัญหาเพิ่มเติมว่าต้องทำข้อตกลงความร่วมมือระหว่างรัฐต่อรัฐเพื่อให้การบริหารจัดการด้านแรงงานมีความเป็นระบบมากขึ้นต้องหยุดการจดทะเบียนผ่อนผันแบบปีต่อปีเพื่อไม่ให้เกิดความสับสนควรอบรมให้ความรู้ด้านกฎหมายของไทยและสิทธิแรงงานในประเทศต้นทางนโยบายการเข้าเมืองด้วยบัตรผ่านแดนแบบชั่วคราวกฎหมายเกี่ยวกับการจ้างงานผิดกฎหมายและให้ฝ่ายปกครองเข้าไปสำรวจชีวิตความเป็นอยู่จำแนกและเก็บข้อมูลแรงงานต่างด้าวที่ขึ้นทะเบียนเมื่อพบแรงงานผิดกฎหมายต้องดำเนินการส่งกลับประเทศทันทีที่สำคัญไทยต้องมีมาตรการรองรับให้ทุกขั้นตอนเป็นไปตามกฎหมายไม่กระทบต่อความมั่นคงของชาติสรายุทธพุ่มสุวรรณถ่ายภาพ Kanarat Yindeemitr จับประเด็นข่าวร้อนรายงานครับ
โอ้ได้เห็นรายงานชิ้นนี้นะครับก็รู้เลยว่าการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าวนั้นมีความสำคัญมากๆนะครับคุณผู้ชมครับปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าปัจจุบันนี้เศรษฐกิจไทยก็ขับเคลื่อนด้วยแรงงานต่างด้าวซึ่งเข้ามานะครับเป็นพื้นฐานสำคัญเพราะว่าอย่างที่ทราบกันว่าปัจจุบันนี้เนี่ยงานที่ประเภท
ค่ะ อืม
สาม ดี นะครับก็คือ
ค่ะ
difficult งานยาก dirty นะครับงานสกปรกนะครับรวมไปถึง
อืม
dangerous งานอันตรายเนี่ยคนไทยไม่ทำแล้วก็ต้องพึ่งพิงพี่น้องแรงงานต่างด้าวที่จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนนี้นั่นเองนะครับเมื่อเขาเข้ามาแล้วก็ต้องมีการดูแลแล้วเราเองก็ต้องดูแลบ้านเราด้วยในเรื่องของความมั่นคงครับ
ค่ะพวกเขาทำให้หมดค่ะ ใช่ค่ะ ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ต้องบอกว่าต้องเป็นไปอย่างระบบที่สำคัญก็คือต้องสอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ชาติด้วยนะคะ ก็คือจะเดินหน้าไปเนี่ยต้องเดินไปด้วยกันทั้งระบบเลย ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งระบบแรงงานต่างด้าวด้วยนะคะ